รายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้ทักษะอาชีพเพื่อส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยใช้รูปแบบ เซเว่น Step กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพความสำคัญ โรงเรียนบ้านมูโนะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ที่มีสภาพแวดล้อมและบริบทที่เอื้อต่อการพัฒนาทักษะอาชีพ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หกสิบสี่ คน พบว่านักเรียนจำนวน สามสิบสี่ คน ไปศึกษาต่อในระดับอาชีวศึกษา ตามความสนใจ ความถนัด อีกทั้งผู้ปกครองต้องการให้บุตรหลานมีพื้นฐานอาชีพติดตัวเมื่อสำเร็จการศึกษาดังพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ด้านที่ สาม การมีงานทำมีอาชีพ สู่การปฏิบัติเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ฝึกทักษะอาชีพในท้องถิ่นจากปราชญ์ในชุมชน ส่งผลให้นักเรียนรักการทำงาน ทำงานเป็น มีพื้นฐานอาชีพ เกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณค่า และได้นำความรู้ที่ได้ไปใช้เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพต่อไป จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ด้านที่ สาม การมีงานทำมีอาชีพสู่การปฏิบัติ สอง เพื่อส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นในการจัดการเรียนรู้ทักษะอาชีพ สาม เพื่อให้นักเรียนมีพื้นฐานทักษะอาชีพในชุมชน เป็นผู้ประกอบการที่มีคุณธรรม สี่ เพื่อให้นักเรียนมีแนวทางในการประกอบอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ ห้า เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกศึกษาต่อของนักเรียนตามความถนัดและความสนใจเป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสาม คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง โรงเรียนน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ด้านที่ สาม การมีงานทำมีอาชีพ สู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน สอง โรงเรียนมีการส่งเสริมภูมิปัญญาในท้องถิ่นในการจัดการเรียนรู้ทักษะอาชีพอย่างมีคุณภาพ สาม นักเรียนมีพื้นฐานทักษะอาชีพในชุมชน เป็นผู้ประกอบการที่มีคุณธรรมเพิ่มขึ้น สี่ นักเรียนมีแนวทางในการประกอบอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้เพิ่มขึ้น ห้า ครูมีศักยภาพในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนทักษะอาชีพในชุมชนมูโนะเพิ่มขึ้น ขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ขั้นที่ หนึ่ง แรงจูงใจ Motivation หนึ่ง น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ด้านที่ สาม การมีงานทำมีอาชีพสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาให้แก่ครูในรูปแบบชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และคณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน ผู้นำศาสนา หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในการจัดทำ เอ็ม โอ ยู หรือบันทึกความเข้าใจ สอง ประชุมครูผู้ฝึกสอนทักษะอาชีพ เพื่อวางแผนการดำเนินงาน ออกแบบการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน สาม ประชุมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หกสิบสี่ คน ชี้แจงแนวทางการจัดการเรียนรู้เพื่อสร้างการรับรู้ในการพัฒนาทักษะอาชีพ ขั้นที่ สอง เป้าหมาย Target ครูแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น สิบ กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน คละความสามารถ เก่ง ปานกลาง และอ่อน นักเรียนแต่ละกลุ่มศึกษาและออกไปสำรวจอาชีพที่มีอยู่ในท้องถิ่น ได้แก่อาชีพการทำอาหารพื้นเมืองคาวหวาน การชงเครื่องดื่มร้อน เครื่องดื่มเย็น การทำกรงนก การตกแต่งผ้าคลุมผม การตัดเย็บเสื้อผ้าสตรี กูรง บันดง และอาชีพการขับเรือรับจ้าง นักเรียนสัมภาษณ์ปราชญ์ชาวบ้านแต่ละอาชีพและรวบรวมข้อมูล หลังจากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มและครูร่วมกันอภิปรายถึงอาชีพที่นักเรียนออกไปสำรวจและสนใจที่สุด ขั้นที่ สาม ฝึกทักษะ practice ในขั้นที่ สาม นี้นักเรียนและคุณครูผู้สอนแต่ละกลุ่มออกไปฝึกทักษะอาชีพที่ตนเองสนใจที่บ้านปราชญ์ชาวบ้าน ต่อจากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะนำความรู้ที่ได้จากปราชญ์ชาวบ้าน กลับมาฝึกปฏิบัติทักษะอาชีพแต่ละอาชีพที่โรงเรียนจนเกิดความชำนาญ ขั้นที่ สี่ นำเสนอ Present นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานจากการฝึกทักษะอาชีพ ครูผู้ดูแลกิจกรรมและประเมินผลการปฏิบัติ หากนักเรียนกลุ่มใดไม่ผ่านการประเมินให้กลับไปฝึกฝนและกลับมารับการประเมินใหม่อีกครั้ง ขั้นที่ ห้า ออกแบบตลาดนัดความรู้ ดีไซน์ นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมวางแผนและออกแบบการเปิดตลาดนัดความรู้ เพื่อให้มีการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ รูปแบบของการจัดงานที่จะนำเสนอผลงานแต่ละอาชีพ ขั้นที่ หก ตลาดนัดความรู้ Knowledge Market นักเรียนจัดตลาดนัดความรู้แสดงผลงานที่ได้จากการฝึกทักษะของแต่ละอาชีพ โดยโรงเรียนประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ได้แก่ เว็บไซต์และ Facebook ของโรงเรียนบ้านมูโนะ เชิญปราชญ์ชาวบ้าน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำท้องถิ่น หน่วยงานในท้องถิ่นเข้าร่วมชมความสามารถของนักเรียน ทำให้นักเรียนได้จำหน่ายสินค้า สร้างรายได้ และยังเป็นการฝึกประสบการณ์ ขั้นที่ เจ็ด ถอดบทเรียน Lesson Learn หลังการจัดตลาดนัดความรู้ได้มีการทบทวนผลการปฏิบัติงาน After Action Review เอ เอ อาร์ เพื่อเป็นเครื่องมือถอดบทเรียนประเมินผลการพัฒนาทักษะอาชีพในชุมชน เพื่อส่งเสริมภูมิปัญญา มีงานทำมีอาชีพ ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษา โดยใช้รูปแบบ เซเว่น Step เพื่อรวบรวมบทเรียนที่ได้จากการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม วิชาการงานอาชีพสูงขึ้นร้อยละ เก้า สิบจุดยี่สิบห้า นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจ และชื่นชมในผลงานตนเอง ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นที่มีต่อผลงานของตนเองด้วยความเต็มใจ มีความรับผิดชอบ การตรงต่อเวลา ความมุ่งมั่นในการทำงาน และทักษะการสื่อสาร สามารถอธิบายและนำเสนอผลงานของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ